สวัสดีครับ วันนี้ก็จะนำพามาลอดอุโมงค์นะครับ เป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้เลยนะครับผม อุโมงค์นี้ก็อยู่ที่จังหวัดสระบุรีของเรานี่เองนะครับ เป็นอุโมงค์ที่มีความยาว 5 กิโลกว่านะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอุโมงค์นะครับ ไปด้วยกันนะครับ นั่งไปพร้อมๆกันนะครับ นี่เลยปึ๊บ ฮ่าฮ่าเป็นไงครับ นี่เป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดนะครับของเมืองไทยณปัจจุบันนะครับ แต่ต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะมีที่ไหนนะครับ เขาเรียกว่าอุโมงค์ผาเสด็จนะครับ อุโมงค์นี้นะครับก็อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่ระหว่างอำเภอมวกเหล็กนะครับ แล้วก็อำเภอแก่งคอยนะครับ แถวแถวสระบุรี ต้องเจาะอุโมงค์พาเข้าไปในเขานะครับ เพื่อทะลุไปอีกหนึ่งมิติ <laughs> ว่างั้นก็ได้นะครับ เหมือนออกจากมิติอีกหนึ่งมิติ ก็นั่งไปพร้อมๆกับผมนี่แหละครับ ไปดูมิติข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ความยาวก็ 5,000 กว่าเมตรนะครับ ก็สรุปแล้วก็ 5 กิโลกว่าๆนะครับ ที่จะเข้าไปในนี้นะ ก็เป็นอุโมงค์ที่สวยงามนะครับ เป็นรูปวงกลมนะครับ สวยจริงสวยจริง รับชมไปก็ตื่นเต้นนะครับ กับอุโมงค์ความยาว ก็เป็นอุโมงค์ที่ยาวจริงๆนะครับ ถ้าเดินนี่ก็ใช้เวลานานนะครับ แต่ถ้ารถไฟ 5 กิโลนี่ก็ประมาณ 4 นาทีกว่าๆนะครับ ก็แล้วแต่ความเร็วของรถไฟนี่แหละครับผม ก็เป็น 2 อุโมงค์นะครับ อุโมงค์ด้านอีกด้านหนึ่งเข้าอีกด้านหนึ่งออก สวยงามจริงๆครับผม เดี๋ยวดูตอนที่จะออกจากอุโมงค์นะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม รอลุ้นกันนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียวเรานั่งกันไปเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ ลุ้นนะครับว่า <laughs> ความสวยงามของเราจะโผล่จากอุโมงค์นี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นแบบไหนอย่างไร ก็นั่งไปกับผมนี่แหละครับผมก็จะพูดคุยไปเป็นเพื่อนไม่ให้เหงานะครับ <laughs> ก็อย่างนี้คือออกโค้งนิดหน่อยนะครับนี่แต่ไม่ได้ว่าสายโค้งขนาดโอ้ยสุดยอดอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ ก็รถไฟอะโค้งไม่ได้นะ โค้งแล้วเดี๋ยวหล่นจากรางได้นะครับ โค้งมากๆ แต่ก็ยังมีความโค้งตลอดนะครับ ไม่เหมือนรถไฟลอยฟ้านะครับ อันนี้รถไฟเหมือนรถไฟใต้ดินนะครับ เหมือนกันเลยละ ลักษณะเดียวกัน แต่มันเป็นอุโมงค์ลอดเขานะครับ รถไฟก็ ถ้าเป็นรถไฟลอยฟ้าขึ้นเขาได้ก็คงจะทำนะครับ แต่เขาไม่ทำเขาก็ขุดเป็นอุโมงค์นะครับ ก็เหมือนอุโมงค์ที่ทับลานแหละครับผมเป็นอุโมงค์ในรูปแบบทรงกลมแบบนี้นะครับนั่นตรงนั้นก็ให้ช้างให้สัตว์ป่าเดินนะครับ แต่ตรงนี้จำเป็นต้องขุดนะครับว่าเป็นรถไฟนะครับ จะไปขึ้นปีนเขาเลาะอย่างรถก็ไม่ได้นะครับ มันก็อันตรายนะครับ เจาะแบบนี้วิ่งตรงๆนะครับ สบายๆชิวๆอ่ะจะสุดแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ประมาณอีกครึ่งกิโลก็จะสุดแล้วครับ นี่นี่นี่เห็นแสงแล้วนะครับ ดูสิ เราจะออกจากมิตินี้ไปอีกหนึ่งมิตินะครับอ่ะเตรียมรับชมสิ่งสวยๆด้านหน้านะครับผม เราก็จะออกจากอุโมงค์กันแล้วนี่ไงล่ะครับ สวยงามสุดๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ